สำหรับเพื่อนๆที่เป็นผู้เล่นใหม่และหา monster ที่ปั้นยาวๆ ตั้งแต่ต้นเกมจนกระทั่งถึงท้ายเกมเลย fran คือคำตอบนะครับ กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoner Cast นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ monster ที่เราได้ใช้กันยาวๆตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกม หรือว่า fran นั่นเองนะครับ เจ้า Fairy Queen ธาตุแสงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยขออนุญาตโปรโมทกิจกรรมสำคัญในช่วงนี้ก่อนเลยนะครับสำหรับกิจกรรมแรกนะครับผมตอนนี้ Summoners War นะครับมี account Twitter อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปกด follow Twitter ได้นะครับ แล้วก็ลุ้นรับรางวัลนะครับผมดังต่อไปนี้เลยนะฮะสำหรับรายละเอียดเต็มๆของกิจกรรมเนี่ยเพื่อนๆสามารถดูได้ที่ Summoners War Official Fan Page เลยนะครับอ่าสำหรับกิจกรรมต่อไปนะครับ อันนี้คือ Selfie Challenge นะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะถ่ายรูปนะครับผมของตัวเองนะฮะนี่คือ Adk ก้องนะฮะก็ถ่ายรูปของตัวเองนะครับผมคู่กับสื่อต่างๆของ Summoners War ตอนนี้เพื่อนๆก็จะเริ่มเห็นอยู่ตามรถไฟฟ้า แล้วก็ป้ายโฆษณาต่างๆนะครับ สามารถถ่ายรูปเซลฟี่แล้วก็ลุ้นรับโมเดลรุ่นล่าสุด หรือว่าเจ้าตัว ดี เค มืดนี่เองนะครับผมผมผมอยากได้มากเลยตัวนี้เป็นตัวล่าสุดเลยนะครับแล้วก็ยังมีลุ้นรับกิจกรรมต่างมากมาย สามารถที่จะดูรายละเอียดได้ใน Summoners War Official Fan Page นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ลงไปข้างล่างนะครับ เชิญเลยครับเพื่อนๆ เอาละครับ เรากลับมาอยู่ในรีวิวของ fran นะครับผมอ่าสำหรับการหา fran นะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปที่ปุ่ม shop มุมล่างขวานะครับ แล้วก็เราไปกดที่ข้างบนเนี่ยมันจะมีเหรียญโบราณหรือ Ancient Coin นะครับผมนี่ร้านนี้ก็จะเห็นชิ้นส่วนของ fran อยู่ทั้งหมดนี้นะครับ เราต้องการชิ้นส่วนนี้ทั้งหมด สี่สิบ ชิ้น ในการซื้อแต่ละรอบเนี่ยเราจะได้ สิบ ชิ้นนะครับ โดยเงินที่เราต้องใช้ในการซื้อ fran เนี่ยมันก็จะเป็นหน่วยของอ่าเจ้าตัวเหรียญ Ancient Coin หรือว่าเหรียญโบราณนั่นเอง เหรียญโบราณเนี่ยมันหามาจากไหนนะครับ อันนี้คือผู้เล่นทุกคนไม่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง เพราะว่า Summoners War เนี่ยเป็นเกมที่อีเวนต์เนี่ยช่วยผู้เล่นเยอะมากนะครับ ก็เนี่ยถ้าเราไปกดที่กล่องอีเวนต์หรือกล่องของขวัญด้านขวาบนเนี่ยนะครับ ก็จะมีอีเวนต์ในแต่ละสัปดาห์ที่ให้เราทำเพื่อลุ้นรับรางรางวัลต่างๆได้นะครับเนี่ยสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็นอีเวนต์ของเจ้าตัว Mission Ticket เนี่ยนะครับก็ทำกิจกรรมตามเงื่อนไขในแต่ละวันอ่าแล้วเราก็อ่าจะได้รับเนี่ยนะครับพอเราสะสมอ่าเจ้าตัวตั๋วเนี่ยถึงจำนวนอ่าที่กำหนดไว้เราก็จะได้รับรางวัลเห็นไหมฮะเนี่ยแค่ผ่านไปหนึ่งอีเวนต์เนี่ยเราก็มีโอกาสได้ Ancient Coin ถึง ห้าสิบ เหรียญแล้ว ก็คือครึ่งทางของการซื้อ fran เลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็จะใช้เวลาประมาณสักสองอีเวนต์ นะครับในการหา fran มาเนี่ยฮะตอนนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ Active อยู่ณขณะนี้นะครับก็นี่ฮะมีตัวของ Street Fighter Collaboration ก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมกันนะครับรายละเอียดผมได้กล่าวไว้ใน คลิปก่อนหน้านี้ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับก็ถ้าเกิดหลังจากที่เราซื้อ fran มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะเราก็ จะสามารถ เอา fran summon ออกมาจาก summon piece นี่ได้นะครับสี่สิบชิ้นนะฮะอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ fran กันนะครับเรารู้แล้วว่ามันหามาจากไหนใช่ไหมทำไมเจ้าตัว monster เนี่ยมันถึงน่าสนใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ status พื้นฐานของ fran กันก่อนนะครับณเลเวลสี่สิบนะฮะ fran เอช พี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยสิบห้า ก็ถือว่า เอช พี ใช้ได้เลยทีเดียว Attack อ่าค่อนข้างไปทางเกือบๆสูง หกร้อยเจ็ดสิบ นะครับ speed ต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม นะครับผมถือว่าพอใช้ได้ทีเดียว แต่ข้อเสียของตัวนี้คือ Defense มันค่อนข้างค่อนข้างต่ำมาก นะครับอ่าสำหรับ skill ของมันนะครับท่าที่หนึ่งนะฮะ Light Hurricane นะครับเจ้าตัวนี้มันเป็นตัวที่มันสามารถที่จะลด Attack Bar ของศัตรูได้ด้วยท่านี้นะครับท่าโจมตีปกตินั่นแหละท่านี้โหดมากคือโจมตีไป สาม ครั้ง แล้วก็มีโอกาสอ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในแต่ละครั้งที่ทำให้เกิดดาบหักนะครับแล้วก็นอกจากนั้นคือมีโอกาสลด Attack Bar สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับดาบหักสอง turn นี่ถือว่าเอาเรื่องนะเพราะว่าเป็นการสกัดศัตรูไม่ให้ทำ damage ที่ฝั่งเราได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับอ่าถ้าท่านี้อัพ skill เต็มนะครับอ่ามันจะเพิ่มโอกาสในการติดเนี่ยขึ้นมาอีกอ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวก็คือโอกาสการติดลด Attack Bar กับดาบหักเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ ท่าที่สองนะครับ Purify ท่านี้ก็เจ๋งมากนะ คือท่านี้มันจะสามารถที่จะรักษาเพื่อนๆของเราเนี่ยที่มี debuff สีแดงอยู่บนหัวนะครับผมในทุกกรณีนะครับ แล้วก็เพิ่ม เอช พี ขึ้นมาด้วยนะท่านี้คือความรุนแรงก็จะเพิ่มตาม attack power นะครับผมหรือว่าค่าโจมตีของเจ้าตัว Fran นั่นเองนะครับท่านี้เอาไว้แก้สถานการณ์ได้ในหลายกรณีอย่างเช่นเวลาเพื่อนติด stun เกราะแตกดาบหักอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะดึงเพื่อนกลับขึ้นมาได้นะครับ และข้อเจ๋งที่สุดของอันนี้คือ cooldown ของมันพออัพ skill เต็มเนี่ยจะอยู่ที่สอง turn นั่นเองนะครับ ก็คือสามารถใช้ได้แบบ turn เว้น turn เลยนะท่าที่ สาม Fairy Blessing ท่านี้เป็นท่าที่ดีมากๆ เป็นท่าเปิดเลยนะครับ มี monster อยู่ไม่กี่ตัวในเกม Summoners War ที่สามารถที่จะให้อ่า buff ปีก แล้วก็ buff ดาบในเวลาเดียวกัน นั่นก็คือเจ้า Fran นั่นเองนะครับ อันนี้คือมันสามารถแล้วก็นอกจากนี้ท่านี้ยังเพิ่ม เอช พี ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ด้วยนะครับ คือทำให้ติด buff ปีกกับ buff ดาบเนี่ยสอง turn นะครับ แล้วก็ปริมาณการ heal เนี่ยจะแรงตาม attack power ด้วยหรือพลังโจมตีนั่นเองนะครับ ก็ท่านี้พออัพเต็มนะครับ จะเพิ่มปริมาณการเติมพลังเข้ามาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด cooldown ลงหนึ่ง turn เหลือสี่ turn ถือว่าเร็วนะครับ แล้วตัวนี้ด้วยความที่แบบว่ามันสามารถที่จะแบบ ตัดเกจศัตรูทำให้ศัตรูติดดาบหักอะไรพวกนี้ก็จะทำให้มันเป็นตัวที่สร้างโอกาสในเกมได้ค่อนข้างเยอะนะครับ Leader Skill เนี่ยนะครับเพิ่ม Attack Speed สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็มีประโยชน์ในหลาย ๆ ที่เช่นกันนะครับผม ต่อไปนะครับหลังจากที่เนี่ยเรา awake แล้วนะฮะสิ่งสำคัญในการทำให้ Fran มันมีพลังสูงที่สุดเนี่ยนั่นก็คืออการปลุกพลังของมันนั่นเองนะครับ ก็อันนี้จำเป็นจะต้องใช้วัตถุดิบนะครับผมใน dungeon ธาตุแสงด้วยนะฮะก็ทำให้ปลุกพลังของ Fran ได้ ซึ่งอันเนี้ยมันใช้ไม่เยอะมากเท่าไหร่เมื่อเทียบกับ monster ตัวอื่นๆด้วยตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ปั้นปั้นง่ายและเลี้ยงง่ายด้วยนะครับอ่าส่วน rune ที่แนะนำนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะผมแนะนำเป็น rune อะไรก็ได้ชุดหนึ่งนะครับผมเป็น Energy ก็ได้นะฮะที่เป็นตัว E อันนี้นะครับอ่า Energy หรืออะไรก็ได้คู่หนึ่งเป็น Fatal ก็ยังได้เลยนะครับอันนี้คือเพิ่มพลังโจมตีจะทำให้ Fran เนี่ย heal แรงขึ้นไปด้วยนะครับหรืออะไรก็ได้นะครับผมพยายามเล่นให้ครบคู่เข้าไว้นะครับส่วนผู้เล่นที่ผ่านเริ่มแบบเริ่มมีการฟาร์มลงมังกรหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ rune อี เอ็กซ์ ได้ตัวนี้ rune อี เอ็กซ์ เนี่ยคล้ายๆกับว่าในระดับ end game เนี่ยใช้กันเยอะมากนะครับ อี เอ็กซ์ Will นะครับ Will ก็คือเป็นตัวที่เอาไว้ป้องกัน เริ่มมาปุ๊บเนี่ยก็คือ fran เนี่ยมันมันจะมี buff ปีกมา ถ้าถ้าเกิดว่าเราใช้วิวเนี่ยนะครับ แล้วก็พยายามอัดพวก resistance พวกอะไรให้เยอะๆ อันนี้สำหรับผู้เล่นระดับ late game แต่สำหรับผู้เล่นระดับแบบเพิ่งเริ่มต้นอย่างเงี้ยครับ สามารถ ใส่ rune เซตไหนก็ได้นะครับ Fatal ก็ยังใช้ได้เลยที่ที่เป็นตัว A ที่บอกเมื่อตะกี้นะครับ ก็พยายามทำ เอช พี ให้ได้เยอะๆนะครับ แล้วก็เพิ่ม Attack ในปริมาณหนึ่ง แต่ว่าตัวนี้ความเร็วก็เป็นตัวสำคัญเหมือนกัน ก็เพิ่มความเร็วให้ให้เยอะๆนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยในหลาย ๆ ที่ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้า fran เนี่ยตัว skill ของมันเนี่ยมันช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองเอา fran ไปลงในเจ้าตัวไฟมอนเพื่อทำเพื่อใช้ skill ให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเราอยู่กับเคนเลยก็แล้วกันนะครับ fran กับเคนนี่เป็นคู่แท้ปาฏิหาริย์จริงๆนะฮะเดี๋ยวทั้งสองตัวมาลองใช้งานร่วมกันนะครับ เนี่ยฮะก็คือท่าหนึ่งนะครับผมอ่า Lightning Light Hurricane นะครับท่านี้ก็เห็นไหมฮะ มีโอกาสทำให้ติดทั้งดาบหัก แล้วก็ทำให้ติดทั้งลด Attack Bar ในการตัดโอกาสการออกของศัตรูนะครับ อ่าท่าที่สองนะครับ นี่ Heal Purify นะครับก็คือเพิ่ม เอช พี ของเพื่อน แล้วก็ทำการลบอ่า debuff สีแดงออกจากหัวให้หมดนะฮะท่านี้ก็เป็นท่าสำคัญนะฮะเนี่ยฮะชวบเพิ่ม buff Attack แล้วก็นอกจากนั้นเพิ่ม buff ปีกมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ buff ปีกเนี่ยจะเป็นตัวที่เอาไว้ป้องกันการติดสถานะผิดปกติจากฝั่งศัตรูได้ค่อนข้างดีนะครับ นี่ฮะ แล้วก็นี่ปึ้งปึ้งเห็นไหมฮะ ช่วยเพิ่ม damage ให้กับทีมได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเรามาดูการใช้งานของ fran ใน dungeon นะครับ เราสามารถกดได้ใน strategy info นะครับ ตรงนี้นะ monster ตัวที่ใช้กันเยอะๆเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยชั้น สิบสอง เห็นไหมก็ยังใช้ fran กันอยู่เลยนะครับ golem บี สิบ ก็ยังใช้ fran กันอยู่เห็นไหมฮะ มังกร บี สิบสอง เนี่ย fran ก็ยังมีการใช้กันอยู่นะครับ บี สิบ เห็นไหมฮะ fran ก็ใช้กันเยอะเห็นไหมฮะ นี่ครับ Necromancer บี สิบ fran ก็ยังใช้กันเยอะมาก เพราะว่ามันตีกันหลายๆฮิตนะครับ บี สิบสอง fran ก็ยังใช้เยอะมากอยู่เห็นไหมฮะ เนี่ย Steel Fortress เนี่ยก็ยิ่งสำคัญเลย อันนี้คือผู้เล่นเนี่ยจำเป็นต้องหา Artifact ใช่ไหม ก็จะเป็นที่ต้องเอา fran ลงมาด้วยเห็นไหมฮะ เราก็สามารถแบบจัดทีมเลียนแบบประมาณนี้ได้เลยนะครับเนี่ยมี fran มีโครอะไรพวกนี้ ซึ่งแบบเจ้าตัวนี้มันครอบ content เกือบจะ <laughs> ในการลุย dungeon ในแต่ละอันเนี่ยเยอะมากๆเลยเนี่ย fran ก็ใช้ในอ่า Punisher Cliff ได้นะครับในบางชั้นนะฮะ นี่ฮะ fran อีกเหมือนกัน Hall of Magic Hall of Light นะครับเนี่ยธาตุแสง ใช้ fran กันเยอะมากด้วยความที่แบบว่ามันเป็นตัวที่เอาไว้ buff Attack ด้วยนะครับเนี่ยฮะ fran นะครับเคนนี่ขึ้นมาแรงแซงโค้งอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ในการลงหลายๆ dungeon นะครับ อ่านี่เดี๋ยวเราลองเอา fran มาใช้ใน golem ชั้น สิบ กันนะครับ ก็มีหลาย ๆ ตัวที่น่าใช้ในใน golem ชั้น บี สิบ นะ อีกตัวหนึ่งที่น่าใช้นี่ก็คือเจ้าตัวโจ๊กเกอร์ธาตุลมนั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวที่นิยมในการเอามาฟาร์มนะฮะ แล้วก็ทำ damage กลุ่มได้อย่างต่อเนื่องนะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ก็คือ fran นะครับ เราก็ใช้ fran ได้ อันนี้เดี๋ยวผมลองเอาเจ้านี่ไปด้วยนะอ่าเจ้าตัวทาร์กนะครับผมหรือว่าหมาน้ำนั่นเองอ่าอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือคาวเกิลนะครับผม ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ใช้ได้หลายที่มากๆเลย แล้วก็ถือว่าเก่งมากทีเดียวนะครับ กด auto ไปเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ แค่เริ่มมาปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดว่า fran เนี่ยใช้ rune อี เอ็กซ์ ได้เนี่ย เจ้าตัวเนี้ยมันก็จะช่วยแบบ ในการตัดจังหวะทีมฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับสำหรับ ในการลง dungeon เนี่ยต้องถือว่า rune ของฝั่งศัตรูเนี่ยก็ไม่ได้ ดีมากเท่าไหร่นัก ต้องบอกว่า stat ของมันเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับ คือเราไม่ต้องไปเน้น speed มาก แค่แบบ speed ของ fran อยู่ที่ประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ นี่เราก็สามารถที่จะขึ้นมานำได้ละ และเห็นไหมครับ เวลาที่ fran เนี่ยมันกางปีกปุ๊บเนี่ยมันทำให้ทีมเนี่ย ไม่ติดแช่แข็งไม่ติดอะไรจากฝั่งศัตรูเลย ถือว่า เป็นอะไรที่ช่วยทีมได้ดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะโกโกเลมเนี่ย เจ้าตัวลูกกระจอกเนี่ยมันสามารถทำให้เราติดแช่แข็งได้ใช่ไหมฮะ การที่เราใช้ monster ธาตุลมลงไปเยอะๆเนี่ยแล้วก็นอกนอกจากนั้นมี fran คอยสนับสนุนทีมในการที่ มอบ buff ปีกให้นะครับ ก็จะช่วยทำให้ทีมเนี้ยติดแช่แข็งได้ยากขึ้นนะครับ นี่ก็ผ่านไปแล้วนะฮะ ใช้ในมังกร บี สิบ ก็ยังได้นะสำหรับ fran นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีมที่ผมใช้อยู่ค่อนข้างที่จะเกลี้ยกล่อมมากทีเดียวอ่าสมมติว่าถ้าเราใช้ fran ลงไปแทนจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็แวมไพร์ไฟเป็นอีกตัวนึงที่ที่สำคัญในการช่วยผ่าน dungeon แล้วก็ใช้ในหลาย content ได้นะครับ ก็แนะนำกันนะครับ เนี่ยฮะ พอมี buff อ่า attack ปุ๊บเนี่ยก็ทำให้ทีมเนี่ยสามารถที่จะแบบอ่าลุยไปได้ ง่ายขึ้น เพราะว่าทำ damage ได้ดีขึ้นด้วยนะครับ แต่ผมใช้เป็น <laughs> อินุไฟสองตัวนะครับ ก็สำหรับสำหรับผู้ผู้เล่นใหม่ก็สามารถปั้นอินุไฟ Second Awaken ตัวแรกได้นะครับ แล้วก็ใช้เจ้าตัวประมาณนี้นะ แล้วก็มีตัวอื่นๆ อย่างเช่นเจ้าตัวหอมไฟหรือตัวอะไรที่ช่วยทีมได้นะครับ ในการลงมังกร บี สิบ ก็มีอีกหลายตัวนะ ตัวตัวตัวที่น่าใช้พวกธาตุน้ำต่างๆ ก็สามารถช่วยทีมได้นะครับ นี่เห็นไหมฮะคาวเกิลก็เลย attack bar รัวๆนะฮะคาวเกิลแสง fran เนี่ยแหละฮะ ก็ถือว่าดีใช้เคนก็ได้นะนะครับ ใช้เคนก็ได้ เดี๋ยวรอบหน้าผมลองเอาเคนมาลง บี สิบ อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ ปั่นๆเข้าไป โจมตีปึ๊บปึ๊บเดวด นี่ buff เข้าไปแล้วก็เจาะเข้าไปอีกทีเห็นไหมฮะ การที่มีปีกเนี่ยเจ้าตัวมังกรเนี่ยเวลาที่มันใกล้ตายแล้วถ้าเกิดว่าบนหัวเราเนี่ย บนหัวทีมเราเนี่ยมี debuff หัวกะโหลกอยู่นะครับ ก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่ามันจะทำให้ damage ที่มังกรมันทำได้เนี่ยมันมากขึ้นด้วยนะฮะก็ต้องระวังด้วย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราลองเอาเคนมาลงดูแทนอินุกามิสักตัวหนึ่งนะครับ เคนก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้นะ สำหรับสถานการณ์นี้อ่าเราเอาเคนมาลงดูนะครับ เคนเนี่ยผมทำรีวิวไปอันก่อนนะเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับเจ้าตัวนี้คือเป็นตัวทำ damage ที่ดี แล้วก็มีความสามารถในการที่แบบตัดเกจทำทำอะไรได้หลายอย่างมากเนี่ยฮะแล้วถ้าโชโชริวเคนของมันเนี่ยมันสามารถที่จะทำ damage ได้ตาม debuff ที่อยู่บนหัว อย่างเช่นถ้าเกิดว่าฝั่งศัตรูเนี่ยมีเกราะแตกอยู่ อันนี้คือโบนัสหนักมากเลยฮะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ นี่ฮะ เห็นไหม <laughs> มันทำให้ติด branding ด้วย branding คือเจ้า debuff ลูกไฟนั่นแหละ ก็คือจะมีโอกาสในการทำโบนัส damage เพิ่มเพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เลยทำให้ตัวนี้เป็น option ที่ดีนะครับ ก็ fran เคนนี่คือคู่แท้ปาฏิหาริย์ที่แท้จริงเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับปึ๊บ นี่กระโดด ใช้ท่าพัดเพชรพะโลเป็ด <laughs> กระโดดหมุนเท้าก็ทำให้ท่าท่านี้เป็นท่าที่เอาไว้สามมีโอกาสในการตัดอ่า attack bar ศัตรูได้ด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นท่าสามเนี่ยโชโชริวเคนเนี่ย สามารถที่จะทำความรุนแรงได้ตาม debuff ที่บอสมีก็ช่วยทำให้เราผ่าน dungeon ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ อ่าสิ่งหนึ่งที่เราลืมพูดถึงกันนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการอัพ skill fran นั่นเอง fran ที่เป็น monster ที่เลี้ยงง่าย มันส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็มาจากการที่ skill ของมันอัพได้ง่ายด้วย เนื่องจากมันเป็น monster หมวดสาย fairy นะครับ เราสามารถใช้ fairy เนี่ยวิธีการง่ายๆของผมเนี่ยนะครับ ก็คือหนึ่งเลยเนี่ย fairy เนี่ย monster ที่เราสามารถหามาเติม skill ได้ง่ายที่สุดนั่นก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ เจ้าตัว fairy ธาตุลมนะครับ นี่ฮะ fairy ธาตุลมตัวนี้เราสามารถซื้อได้จากร้านค้าด้วย ก็คือว่าใครซื้อได้อ่าใครที่เข้าร้านค้าไปแล้วเนี่ยร้านปลาวาฬนะครับ ก็สามารถที่จะ เนี่ยจะรีร้านปลาวาฬเพื่อหาก็ได้มันจะมี monster สองดาวขายอยู่ ซึ่ง fairy ลมก็เป็นหนึ่งตัวที่จะปรากฏขึ้นในนี้แล้วสามารถซื้อแล้วก็เอาเจ้าตัวนี้มาอัพ skill ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆแบบไปกดเวลากด summon ต่างๆ อย่างเงี้ยแล้วเราเจอ fairy ธาตุอื่นๆ ไม่ว่า fairy ธาตุไหนก็ตามเนี่ยเราสามารถเอามาเติม skill fran ได้คุ้มมากเลยนะครับ จริงๆนะฮะก็นี่มันก็จะมีแบบพวกแบบตระกูล fairy สามดาวนี่ใช่ไหมเนี่ยธาตุไฟก็ได้ธาตุน้ำก็ได้นะครับธาตุลมก็ได้นะ แสงกับมืดนี่ก็มืดเนี่ยรู้สึกว่าจะหาเป็นรางวัลของ arena ในแต่ละสัปดาห์ก็สามารถหามาเติม skill ได้เช่นกันนะครับสำหรับ fairy แสงนะครับ monster ที่สามารถปั้นแล้วใช้ได้ยาวๆจนกระทั่ง end game นะครับผมอ่า end game ถึงขนาดไหน end game ถึงขั้นที่ ใน Guild War Arena อาร์ ที เอ เนี่ย อาร์ ที เอ นี่เป็น content ของ End Game แล้วนะครับ content ของของ End Game ก็ยังถือว่าใช้กันอยู่เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยผู้เล่นระดับสองแดงอะไรก็ใช้กันนะครับเนี่ย Fran Cowgirl พวกเนี้ยก็ปั้นได้ยาวๆเลยนะฮะยังไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวของ Fran นะครับผมหรือน้อง Fairy Queen ห้าแสนนั่นเองเป็น monster ตัวหนึ่งที่ปั้นได้ยาวๆและคิดว่าทุก ไอ ดี ควรจะต้องมีนะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ถ้าอยากให้รีวิวตัวไหนผู้เล่นใหม่มีคำถามอะไรสามารถใส่ได้ในคอมเมนต์ข้างล่างนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย